สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ที่สุด Official ค่ะกับที่นี่ที่แรกที่นี่ที่เดียวที่สุด Official วันนี้ค่ะจะชวนทุกคนนะคะมาดูกับ MV เพลงใหม่ เพราะว่าเรามันเป็นเด็ก DMD แบบเต็มตัวไปแล้วนะคะเพราะว่าเราก็ React นูนิวมาแบบเยอะมากนะคะจุดเริ่มต้นของการเป็นเด็ก DMD อย่างเป็นทางการนะคะก็คือการเป็นแฟนคลับนูนิวแล้วก็ล่าสุดนะคะก็ React สำหรับ DMD Friendship The Reality ทุก EP ก่อนเขาก่อนใครนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ฝากไปติดตามแล้วก็ดูในช่องเราด้วย วันนี้ค่ะ ด้วยความที่ DMD Music นะครับปล่อยเพลง MV Music Video เพลงใหม่ ชื่อเพลงว่ารักเธอเต็มฟีดเป็นการรวมกันของทั้ง 3 เจน รวมทั้งสิ้นทั้งหมด 1 2 3 4 น่าจะมัน 20 คน ใช่ปะรวมทั้งหมดตอนนี้น่าจะมีทั้งหมด 20 คน เจน1เนี่ยคือสีน้ำเงินค่ะ เจน2คือสีชมพู และเจน3คือสีเหลือง นะคะตอนนี้ดิฉันน่าจะหวีดเจน 3มากสุดนะครับว่าดิฉันก็คือดู ทุกอาทิตย์เลยทีเดียว ทุกคนค่ะมาค่ะ ตอนนี้ยอดวิว 6.8 หมื่นล้านวิวนะคะยังไงกระเทยก็ช่วยกันหรือว่าพี่ๆนะคะ DMD Lover ทุกๆท่านก็มาร่วมกันในการผลักดันศิลปินที่พวกเรารักกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวหนูเปิดจอให้ดูนะจ๊ะสำหรับรักเธอเต็มฟีดค่ะ Love Feed Official MV DMD Boys เขาใช้คำว่า DMD Boy เลยเหรอ เลิศว่ะ เหมือนเขาจะทำให้เป็นกลุ่มกลุ่มอย่างเงี้ยกลุ่มใหญ่เงี้ย น่าสนใจน่าสนใจ อ่ะแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวหนูขอลองเปิดดูก่อน ว่าจะมีเสียงไหมพี่ จะมีเสียงไหมพี่ ไม่ได้ยินเสียงโอ้เพลงเลิศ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 แป๊บนึงพี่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 พี่รอเดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมเสียงไม่มาล่ะพี่ ทำไมเสียงจอไม่มาล่ะพี่ ก็แรงเกินแรงเกินพี่เสียงจอไม่มาพี่ พี่รอหนูแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเปิดก่อน เปิดอะไรพี่ฟังกันดีล่ะ อ่ะ หนูขอหน่อย เดี๋ยวหนูขออนุญาตนิดนึงละกันพี่ หนูนิวนะ มาช่วย test เสียง test ระบบให้เราหน่อยสิ มาเวอร์ชันจีนด้วยอ่ะหนูนิว อ่ะทำไมไม่ได้ยินเสียงล่ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นล่ะพี่ เฮ้ยเกิด
KFC ป๊อปบอมแซบ7ชิ้นแค่ 39 บาท ถึง 31 มกราคมนี้
คือยังไง คือจะมาได้ยัง คือจะมากี่โมง ฮัลโหลคือจะมายัง คือจะมาได้ยัง คือจะมากี่โมงเสียงอะ ฮัลโหล จะได้ฟังไหมวันเนี้ย มาแล้วนะคะเป็นเพราะว่าเราต้องเปิดปฐมฤกษ์ด้วยเพลงลูก รู้ละ เสียงก็เลยจะมานะคะมาค่ะทุกคนค่ะโอเคขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนถึงตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าจะระบบมันจะพังพังพังนิดๆหน่อยๆนะคะ DMD BOYS ค่ะรักเธอเต็มฟีด LOVE FEED ไป นี่จะหนึ่ง เลิศติดหูเวอร์ ติดหูเวอร์ อ๋อ ซี นี่แหละค่ะ เจนที่ดิฉันรักสุดๆและนี่น้องไม้
มันโดนเธอเล่นซนที่ใจทุกที
อ้ายหนู
มันดีใจที่มีแต่เธอทุกวัน
อาจ้ะ จริงๆเราจำหน้าโอ้ยเธอทำไมจะจำหน้าเจนสามได้หมดแล้วนะทุกคนนะ
แค่ใกล้เธอวันไหนก็
ปะ
lucky ใจฉันเต้นเหมือนในนั้นมีพาร์ตี้เธอทำให้ฉันไม่
เลิศ
lonely ได้มีเธอคนอย่างฉันก็
ฮะ
happy คิดอยู่เสมอถ้าได้เจอก็คงดีแอบคิดในใจให้มาอยู่ข้างๆดีนับถอยหลังให้ได้เจอกันบ้างดีวันนี้ตอนนี้อยู่ด้วยกันนะ
เออ เอ้ยทำไม เห็นไหมฉันเก่งไหมฉันจำชื่อเด็กได้หมดแล้วเออ แต่จำได้จำมาเจนสามนะ ดูเหมือนดีอีดอกติดหูมาก เออเดินไง น่ากรู รักกันให้เต็มฟีด หัวใจ เธอติดหูมาก เกินไปเอ้ยดูดีอยู่ เธออยากเขาใหญ่เขาขายเสื้อ เสื้อน่ารักมาก พวกเราจะซื้อสีไหนจะซื้อสีชมพูนี่พอลูกชายฉันอยู่นี่ครับ โอ้ยอยากจับมือกันนะอยากจับมือน้องชี ฮะ เออแรปเวอร์โอ้ยหล่อมากมึงทุกคนคือหล่อแบบเต็มที่แล้วอะ เงาเงาเงา ไป รู้ไหม <laughs> ทำไมเอวเฮียมันแข็งๆวะ เรื่องนี้ เอออย่าทำแบบนั้นลูก จ่า จ่า ฟีดหัวจะเต้นกันให้เต็ม TikTok ค่ะทุกคนทำหน้าที่ของแฟนดอมที่ดีด้วยการอุ๊ยนวมเปี้ยง
Every day's lucky. My heart beats fast like we're at a party. With you by my side, we will never be lonely. T6 every day is happy.
ใจไว้มาใจไว้ต้องไปหาดูมันเน น้ำโอ้โหน้ำปิง เสื้อข้างในอ่ะ อ๋อเสื้อข้างในเขาเป็นเสื้อสลักชื่อด้วยแก ให้เต็มฟีด ว่าไม่ไหวจะไม่ไหวจะไม่หายได้โน่นิว แค่นี้ โอ้โหใครอ่ะเมื่อกี้ทำไมแอร์ทำฉ่ำจัง คิด กันให้เต็มฟีดหัวใจ มึงติดอู่มาก นะ คนเก่ง ให้เต็มฟีด หัวใจ เอ้ยอีดอก feel good มากค่ะมิกาเซ่มาก เคมีที่ตามหา เคมีที่ตามหา ใครจะได้กินข้าวกับใครไม่ใช่คนละรายการ จะไม่ให้ดูมันดีน่ารักซึ่งกันนี้จะไม่ไหวจะยังไงโอ้ยคนเมื่อกี้ชื่ออะไรนะลืมอ่ะทำไมฉันลืมชื่อน้องอ่ะฉันขอโทษ เอาใหม่ฉันอยากดูหน่อย ฉันขอดูชื่อน้องอีกทีได้ปะ โอ้ยเขาไม่ได้เขียนชื่อน้องแต่ละคนไว้ปะ ให้ไว้จะไม่ไหวใจมันให้ดูมันดีน่ารักแค่ไหนเนี้ย ไง เนี่ยคนเนี้ยชื่ออะไรนะ น่ารักน่ารักคนเนี้ย ทำไมฉันลืมชื่อน้องล่ะ รักกันให้เต็มฟีดหัวใจ ไม่เขียนให้ด้วยใจร้ายมาก ก็เปิดดูเลยสิคะจะไปยากอะไรล่ะคะติ๊ก รักกันให้เต็มฟีด หัวใจทอมมี่ จะไม่ไหวจะไม่ไหวใจมันหายดูมันดีทำหน้าที่ของ แฟนดอมที่ดีนะคะทุกคนไปเต้นกันให้เต็ม TikTok ไปเลย นี่อ่ะ เป็นยังไงอ่ะ ดีมากค่ะ feel good สุดๆติดหูสุดๆเต้นได้2024มีท่ามีเธอให้พร้อมพร้อมเต้นเลยไม่ต้องคิดท่าแล้วก็คือใช้ท่าที่เขาเต้นในนี้เลย feel good แล้วนุนิวก็คือโอ้โห shining มาก สุดๆไหนเต้นอยู่ไหน ฉันหาเต้นไม่เจอ น้ำปิง <laughs> ฉันเข้าใจละพวกเธอ ฉันเข้าใจที่พวกเธอจิ้นละฉันก็จะไม่พยายามล่มเรือพวกเธอนะ แต่เธอทอดสมองกันให้ดีๆเถอะพูดแค่นี้ <laughs> ขิงปะ ขิงสุดๆไฮ้ ของฉันคือน้ำปิง น้ำปิงเติ้ลหรือน้ำปิง โทมัสเท่านั้น
วันนี้ตอนนี้อยู่ด้วยกันนะ
<laughs> ทำไมกูเอารายการมารวมกันไปหมดแล้ววะเนี่ยตอนนี้เจอมันให้ดูมันดี น่ารักขนาดเนี้ย ได้ยังไง อ่ะ วู้ สแกนให้เต็มฟีดจากหัวใจ ดีค่ะ mood ดีมากแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งที่ชอบที่สุดสำหรับเพลงนี้นะคะชอบเพลงชอบเนื้อเพลงมาก เพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันติดหูแล้วก็มันคือ T-pop ไทยณชั่วโมงเนี้ยคำมันต้องสวยเว้ยพอเวลาคำมันสวยแล้วมันจะส่งยิ่งทำให้เพลงนั้นอ่ะมันดังเพราะจริงๆอุตสาหกรรมเพลงณชั่วโมงเนี้ยเขาแข่งขันกันสูงมาก แล้วดูมันดีก็ทำได้ดีนะในทุกๆเพลงที่ปล่อยออกมาไม่ค่อยเห็นเพลงไหนที่ทำแล้วแบบ ไม่เข้าหูอะเพราะว่าคนที่แต่งเพลงเขาก็คู่บุญกับค่ายเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งเลยคือเนื้อเพลงที่ฉันชอบอย่างที่สองฉันชอบ costume เพราะว่า costume ส่งทำให้เด็กๆพวกนี้น่ารักขึ้นมากยิ่งขึ้น นะคะ costume ดูแบบ เราสามารถซื้อตามได้ถ้าเอาออกมาขายก็สามารถทำเม็ดเงินให้กับค่ายได้อะไรเงี้ยซึ่งเราว่ามันน่ารักมันแบ่งเป็น gen ดีแล้วก็ทำให้พวกเราได้ remind ถึงความคิดถึงในการตกหลุมรักของเด็กต่างๆเหล่านี้ในมุมมองโอ้ยน้าปิงน่ารักมากนั่นแหละว่าตอนนั้นเราตกหลุมรักเขาแบบด้วยเหตุผลเพราะอะไร อันที่สามที่ชอบคือความสดใสเหมือนเดิมค่ะ ต่อให้เป็นรุ่นพี่มากๆแต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้แบบก็ยังหล่อเหลาเอาการอะยังแบบหล่อแข่งกับน้องๆได้อะไรเงี้ยความสดใสทุกคนยังมีอะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีความเป็นตัวเองมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนอะมันพอเวลามาอยู่ด้วยกันแล้วอะทุกคนมันมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันมีออร่าอะไรบางอย่างที่บอกว่าเด็กพวกนี้คือเด็กดูมันดีอะ ซึ่งบอกไม่ออกอะคือเป็นความหล่อที่เป็นแบบ ความหล่อที่เป็นแบบดูมันดีอะซึ่งบอกไม่ได้ว่ามันเป็นความหล่อที่เรียกว่าอะไรอะเรียกว่าหล่อเหลาเอาการทีเดียวล่ะค่ะคุณผู้ชมขา แล้วก็สุดท้ายนะคะก็ชอบศิลปินที่ตัวเองรักนั่นแหละชอบน้ำปิงชอบนุนิวชอบ คุณโทมัสนะชอบคุณเติ้ลชอบคุณซี ชอบคุณทอมมี่นะคะแล้วก็จะมี main ของแต่ละคนซึ่งแต่ละคนก็จะมี main ที่แตกต่างกันแต่พอสุดท้ายแล้วก็เราก็ต้อง keep วงอยู่แล้วซึ่งถ้าสมมติออกมาเป็นวงแบบเนี้ย ให้เราได้กรี๊ดอะ เชื่อเลยว่าแตก บ้านแตก DMD Boy ดิฉันเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะต้องปล่อย อะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับ DMD Boy ออกมาอีกเยอะมากๆแน่ๆนะคะยังไงก็ได้ช่วยกัน support กันต่อๆไปสำหรับเราการเปิดตัว Official MV เพลงแรกถือว่าทำได้ดีค่ะแล้วก็ kick off ได้ดีมากเพราะอันนี้ก็ ไปได้เร็วเหมือนกันนะยอดวิวเนาะสำหรับ36ชั่วโมงก็ติดในมาแรงละยังไงก็ช่วยกันดันไปอีกค่ะเพราะตอนนี้อุตสาหกรรมเพลงค่อนข้างจะแข่งกันสมควรแล้วก็ T-pop ก็แข่งกันหนักมากๆยังไงก็ ใครที่รัก DMD ก็ช่วยกันผลักดัน นะคะ เหมือนที่เราก็ รักนุนิวแล้วเราก็ผลักดัน DMD ด้วยเสมอแล้วก็ตลอดไปแบบนี้นะคะโอเคขอบคุณทุกคนค่ะสำหรับการติดตามแล้วก็คำพูดหรือวาจาใดที่แบบไม่น่ารักหรือว่าไม่เหมาะสมเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขออนุญาตล่ำลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับดึกดื่นชวนแอคค่ะกับที่นี่ที่แรกที่นี่ที่เดียวที่สุด Official See you bye See you bye DMD Friendship the Reality EP หน้าเจอกันอีกรอบหนึ่ง ลูกฉันต้องได้กินข้าวฉันพูดแค่นี้ลูกฉันต้องได้กินข้าว